สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะหนึ่งซองค่ะ ผงปรุงรสรสหมูนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ซอสหอยนางรมนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ผักชีซอยนะคะ ซอยประมาณขนาดหนึ่งเซนนะคะสี่ต้นนะคะ รากผักชีสี่รากนะคะ กระเทียมห้ากลีบนะคะ เต้าหู้ไข่นะคะสองหลอดนะคะ หมูสับห้าร้อยกรัมค่ะ ผักกาดขาวสองหัวนะคะ หรือว่าตามความชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้ตามใจชอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกงจืดก่อนนะคะ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ ตำด้วยกระเทียมค่ะ พริกไทยนะคะ ใส่ตามกันลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตำนะคะ ค่ะ เราก็จะตำประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องที่ตำไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของหมูนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหมักหมู ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปในหม้อต้มเลยนะคะ เราจะปั้นใส่ลงไปทีละชิ้นนะคะ หรือว่าใช้ช้อนตักแบบนี้ก็ได้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามความชอบนะคะ เพราะว่าอันนี้เราทำกินเองที่บ้านนะคะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะหมดนะคะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ใช้ต้มจืดนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดอีกทีนะคะ เราก็จะลดไฟเบาๆนะคะ แล้วเราก็จะมาตักฟองออกกันนะคะ